ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณกำมือหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับกำมือหนึ่งนะครับ ใส่เลยครับ ใส่โรยรอบเลย นะครับ ใส่รอบเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องเกษตรรั้วบ้าน วันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆมา ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า เนี่ยครับต้นข้างหลังผมเนี่ยเป็นฝรั่ง พันธุ์ไร้เมล็ดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งเพื่อให้มันเป็นพุ่ม แล้วก็ให้มันติดดอกออกผลให้ดกนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ผมก็ได้ ตัดแต่งกิ่งถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว มีการบำรุง ต้นใบ กิ่งต่างๆนะครับ ระบบรากต่างๆ ก็ถือว่า ติดดอกเยอะมากเลยนะครับมาดูกันเลยครับว่าไหนครับ ดูนึกว่าติดดอกกันทุกกิ่งเลยนะ ติดกันทุกกิ่งเลยครับ เยอะมาก นะครับ นี่ครับ ติดกันทุกกิ่งเลย นะครับ ดูครับ ติดทุกกิ่งเลยครับดูได้เลย นะครับทั้งนั้นเลยครับ นะ ดูอีกต้นหนึ่งไอ้ต้นเล็ก ต้นเล็กนะครับ ก็เนี่ยครับ เห็นไหมตากล้องนะครับเนี่ยครับ ดูครับ ครับ คือดกมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังดอกกำลังบานเนี่ย ดูครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ หลังจากที่เรา ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไว้ดอก ช่วงนี้นะครับ ช่วงไว้ดอกเนี่ย ผมก็จะมี เคล็ดลับดีๆนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ เอาไปใช้กันนะฮะเพราะว่าเราเคยใช้แล้วมันประสบความสำเร็จนะครับ ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังสักนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่ออกดอกแล้วนะครับ จะติดลูกเนี่ย ผมจะใส่ปุ๋ยอยู่สูตรหนึ่งนะครับ นี่คือปุ๋ยสูตร 13 13 21 นะครับ เนี่ยก็จะใส่เพื่อ 13 แรกก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ3ตัวนะครับ ตัว 13 แรกเนี่ยคือตัวบำรุงใบนะบำรุงใบ บำรุงต้นนะครับ ส่วน13 ตัวที่2เนี่ยคือตัว บำรุงดอกนะครับ บำรุงดอกหรือบำรุงรากนั่นเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยตัวยี่21เนี่ยนะครับ21นี่จะทำให้ผลผลิตโตใหญ่นะครับ แล้วก็ขั้วเหนียวนั่นเองนะครับ เป็นลูกเป็น ทำให้ขั้วเหนียวขึ้น แล้วก็ลูกโตขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับความหวานของฝรั่งด้วยนะฮะก็เลยจะมาใส่กันนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ผมก็จะใส่สูตรนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับนะฮะก็จะใส่ประมาณ ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณกำมือหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับกำมือหนึ่งนะครับ ใส่เลยครับ ใส่โรยรอบเลย นะครับ ใส่รอบเลยครับ ก็ใส่เดือนละครั้งนะฮะ ต้นหนึ่งต้นเล็ก ขยับกันดู ใส่เดือนละครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆที่ ปลูกฝรั่งแล้วนะครับ ลูกมันเล็กนะหนึ่งลูกเล็กสองรสชาติไม่หวานไม่กรอบอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าลองใส่ปุ๋ยสูตรนี้ดูนะครับ ผมปลูกมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองมาเอาลองปุ๋ยสูตรนี้กับตัวที่ไม่ลองตัวนี้มันอร่อยจริงแล้วมันกรอบจริงๆครับ หวานอร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกมันใหญ่ด้วยนะ ช่วงนี้นะครับจนถึง เก็บเกี่ยวนะครับ น่าจะประมาณสัก2 เดือนกว่าๆนะครับ ผมก็ จะใส่อย่างนี้อีก น่าจะใส่ได้อีกประมาณเดือนหนึ่งนะเดือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นเกษตรกรที่เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาแนะนำกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องเกษตรรั้วบ้านด้วยครับ สวัสดีครับ